มันเถอะมันคงได้ละมั้ง
ร้านอยู่ที่ไหนครับช่าง
คิดว่าไปรามอินทราครับ
อ๋อ
เอ้าก็ร้านเดียวกันละมั้ง
ร้านเดียวกับเจ๊ก
เจ๊กไหน
เนี่ย
เคยมีช่างมาเปิดบ้านนี้เคยมามีช่างมันก็อยู่ที่กม8 มาเปิดบ้าน
ร้านที่เขาเรียกประจำ กม 8ใช่ไหมคะ
อ๋อกิโลแปดก็มีหลายช่าง
หลายช่าง
เออเหรอ
หน้าตาเป็นไงล่ะ
<laughs>
พอดีจังหวะ
หล่อเป็นผมปะล่ะ
พี่เขาบอกเมื่อกี้ก็เลยไปขอเบอร์เอาไปโทรไปหาลูกชายลูกชายบอกว่าช่างมาพอดีเมื่อเช้าก็ไปหารอบแล้ว
น้องก็ให้เบอร์
อ๋อ
ไม่มี เขาบอกว่าเขาเรียกที่กิโล8เนี่ยมาทำกิ๊กเดียวไม่ถึง5 นาทีเขาบอกงี้
แต่ถ้าเปิดรถช่างส่วนใหญ่เขาจะเปิดตรงนี้กันนะจะเปิดตรงกุญแจ
ใช่
อ่า
เปิดตรงกุญแจรถก็ไม่มีรอย หน้าร้อนขึ้นนะ
อ๋อที่เปิดตรงนี้
เปิดที่ลืม
ถ้าเป็นช่างเนี่ยมันจะเปิดตรงกัน
อ่ะเขาจะเปิดตรงนี้
อ๋อไม่รู้ของเจ๊กเปิดตรงไหนนะ
เจ๊กเปิด
เขาชื่อเจ๊กเหรอ
ใช่
ไม่เจ้าของบ้านเจ้าของบ้านไม่ใช่ช่างไม่ใช่ช่าง
เจ้าของบ้านเนี่ย ไม่ใช่ช่างนะ
อ๋อ
เจ้าของบ้านนี่เขาเรียกบ่อยที่สุด <laughs> เขาบอกเขาลืมบ่อยที่สุด
โอ้ยตายละ รอ
<laughs> เขาของแฟนเขาก็เพิ่งจะลืมเพิ่งจะเรียกเมื่อไม่นานนี้ เอาแล้วรู้ได้ไงเนี่ย
ก็พ่อบอก
อ๋อเหรอ
โอ้ยร้านเราเปิดมานานแล้ว
พ่อรู้ได้ไง
พ่อเคยเอารถให้พี่ไปทำรถบริษัท
อ๋อ โอ้โหดูดิ <laughs> ฝี
เยี่ยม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 
จะไปไหนครับ
มือจริง
พี่จะทำ2 นาที
ติ๋มก็เปิดประมาณนั้น2 นาที